3 2 1 action
ว่า ว่าไอหอพักอ่ะ หอในอ่ะประมาณ3 ทุ่มมันเป็นยังไงกัน
โอเค
เอาแปลกตาไหมเออมันแบบว่าตื่นเต้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยดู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 โอเคป่ะ ที่เห็นนะหอก็เงียบดีนะแล้วก็มีไฟด้วยเห็นไหมไฟก็ทำดีเห็นปะ
ใช่ครับสวยมาก
แล้วก็ตึกใหม่สวยมากเป็นตึกของ นักศึกษาต่างชาติอะไรเงี้ยเข้าไปอยู่ได้อะไรนะผมนี่คิดๆเข้าไปอยู่กันเนี่ย นี่มาเนี่ยรู้ป่ะตอนประมาณเที่ยงอ่ะ มันเขียวมากเลย แต่ตอนเด็กตอนประมาณ3 ทุ่มเห็นไหมมันเหี่ยวเว้ยเห็นไหมมันเหี่ยวเว้ยมันไม่สดใสเว้ยเนี่ยดูตอนประมาณเที่ยงมันสดใสมากมันเขียวจ๋าเลยอะแต่ตอน3 ทุ่มเห็นไหม มันเหลืองเห็นไหมมันเหลืองเห็นไหมแล้วก็มีแบบรูเนี่ยแก่ๆเห็นป่ะนั่นแหละไฮไลท์เนี่ยไฮไลท์นี่เลยไป
เป็นว่าเป็นสระน้ำนะครับ
สระน้ำ
ซึ่งเรายังไม่รู้เลยว่าทางเข้ามันอยู่ตรงไหนนะครับ
ใช่ไม่รู้เลย
แล้ว
เพราะว่า
แต่ตรงนี้ไม่มีหรือเปล่าวะ
เราเคยเห็นแต่ว่าเรายังไม่เคยเข้าเลย
ใช่ใช่ไม่มี
เดี๋ยว
ก็ประมาณ3 ทุ่มนะเนี่ยมันก็มืดอ่ะเห็นไหม3
ตรงนี้ไม่น่ามีนะ
ทุ่มก็มืดอ่ะเห็นไหมแล้วก็มีไฟสว่างนิดนึงแล้วก็มีอะไรเงี้ย เนี่ยก็มีหญ้าเนี่ยหญ้าเขียวๆแล้วก็ออกมืดละ
ใช่
หญ้าถ้าสมมติถ้ามันอยู่อีกฝั่งนึงอ่ะ
ใช่ เราไปดูไหมไปดูอีกฝั่งหนึ่ง
เราช่วงให้ดูว่า
ไปะเราเดินไปดูอีกฝั่ง
นี่เล่น
คือ
หนึ่งกันนะ
นี่เลย
อีกฝั่งหนึ่งมันก็ออกข้างนอกแล้วนะ
อ๋อครับ
ก็นี่คือบรรยากาศหอในนะ ก็มีตึกเขียว ซึ่งระเบียงกว้างใหญ่ปะแล้วก็มีไหมราคาหอเท่าไหร่หอในอะเท่าไหร่
มันแล้วแต่
แล้วแต่รุ่นนะ
แล้วแต่ว่ามันกี่คน
อ๋อ อ่ะสมมติ
ไม่ต้องถ่ายเขา
ถ้าอยู่คนเดียวอ่ะ
ฮะ
อยู่สมมติถ้าอยู่คนเดียวอ่ะ
เออเต็มที่มีสองคน
จริงเหรอ
เต็มที่ห้องหนึ่งได้สองคนนะ
กูหมายถึง
สองมันมีถึงสี่คน
แล้ว
อ่า
ราคาอะไรราคา
ของเขา20,000 กว่า
อ๋อต่อปีก็ต่อเดือน
ต่อปี
เฮ้ย20,000เฮ้ยคุ้มนะตกก็ตกประมาณ2,000ไหม2-3
20,000
พันได้ไหม
เออสาม
อืม
แล้วค่าน้ำอ่ะค่าน้ำอะไร
ค่าน้ำ ถ้าเดือนเนี้ยร้อยกว่าบาทเอง
เฮ้ย
มันหน่วยเท่าไหร่อ่ะ
หน่วยอะไรหน่วยอะไร
เหนื่อย
unit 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 unit
ไม่รู้อะ
จำไม่ได้
ไม่ได้อ่านอะ
โอเคโอเค
แล้วค่าไฟอ่ะค่าไฟอ่ะ
มันรวมกันเลยค่าน้ำค่าไฟรวม
ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ไหนดูเวลาหน่อยสิ
ตา สามทุ่ม 13 นาทีเห็นปะ
เป็นเวลานี่ครับ 3 ทุ่ม 13 นาทีนะครับ
13 นาทีโอเคโอเค
ผมชอบ รูปหน้าปกมันมากเลย
มาดูตรงสนามกีฬาที่ปกติ ช่วงเย็นๆอ่ะคนเขาวิ่งกันใช่ไหมแต่เนี่ย
อ่า อ่า
พิเศษมากเพราะวันเนี้ยเขาหยุดเขาหยุด
ก็คือเขาปิดก่อนเวลานะครับ
ใช่ใช่
ซึ่งปกติเขาจะปิด ประมาณ5 โมง6 โมงนะครับไม่ให้แบบ
ใช่ แต่ก็มี
ไม่เปิดไฟให้ผู้คนไปวิ่งนะ
แต่ก็มีคนเห็นไหมมีมอเตอร์ไซค์อยู่ปะ
อย่างนี้มีมอไซค์อยู่อันนี้เราพามาดูข้างๆก่อนอันนี้เป็นทางเข้านะถ้าเราเข้ามาเราจะเจอ
มีมอเตอร์ไซค์อยู่ ใช่แล้วก็ ตอนคืนพิเศษนิดนึงเพราะมีหมานั่งเฝ้าอยู่เพื่อกันขโมย
นี่ดู 2 3 3
กี่ตัว สี่ตัว
4 4 ตัว
ใต้น้ำ
นี่ทางเข้า ซึ่ง
บนไม่ถึงเพื่อน
เราจะเห็นว่ามันมืดมาก
ใช่ใช่
มันมืดมากตอนนี้
ใช่มืด ใช่มืดมากเลย
เปิดแฟลชหน่อยแล้วกัน โอเค อันนี้คือสนามกีฬาที่เราถ่ายได้แล้วตอนนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่
มันอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันมืด ไม่มีสปอตไลท์
ใช่ ใช่มืดมาก มืดจริงมืดจริง
เดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบน นู้นนะครับจะเป็นอีกฝั่งหนึ่ง ตั้งแต่ตรงนั้นจะเป็นสนามกีฬานะ จะเห็นแค่ไอตัวที่เป็นลู่วิ่งนะ นี่ประมาณ วื้อไปอย่างนี้ มันจะมืดๆหน่อย นี่ยังไง น่ากลัวไหม น่ากลัว อันนี้คือเราไม่เคยมาตอนมืดเลยนะครับ เราเคยมาแต่
ฉันจะมาทำอะไร
ตอนเช้าหรือว่าตอนเย็น ตอนที่มันมีแสงครับ ตอนนี้มันหมดแสงแล้วเรา ก็มา ที่เจอคนด้วยนะ เขาน่าจะ มา ลงดีกว่า
ลงแล้ว
มันมืดมากอะ
19แล้วเพื่อน19แล้วเห็นปะ ตอนนี้ สามทุ่ม 19
สามทุ่ม 19 ปกติตรงนั้นนะครับ นี่ตรงจะมีตรงนู้น
ดูไปดูไป
มันจะมีแบบคล้ายๆแบบบอกเวลา แต่ว่าตอนนี้เขาไม่ได้เปิดนะครับ ซึ่งถ้าเรามาตอนแบบประมาณ
6 โมง5 โมง6 โมงอ่ะ
5โมง 6โมงเขาจะเปิดนะครับว่า
ใช่ใช่
เวลากี่โมงแล้วมันจะสวย
แล้วมึงก็ไปเอารถมาเนาะ พวกกูก็ สัมภาษณ์หน่อยครับสวัสดีครับคุณหมาครับสวัสดีครับ ก็วันนี้นะตอนมา3 ทุ่มอ่ะ แบบว่ามีใครเดินเข้าออกไหมหรือมีอะไรเสียงดังก๊อกก๊อกมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างไหมอะไรเงี้ยช่วยบอกหน่อยไหมครับ
เขาจะหนี
ก็มีนะก็มีแบบว่าเสียงดังแบบว่าสมมติเครื่องเนี้ยเครื่องวิทน้ำอ่ะเสียงดัง ใช่อ่ะเขาพูดมานะเขาพูดมานะ
ไอ้ที่มันเป็นใครเนี่ย
แล้วก็เหมือนแบบว่าเนี่ย ก็มีนะคนที่แบบว่าประมาณ30 ทุ่มที่แบบว่ายังวิ่งอยู่
อืม
อะไรเงี้ยก็ เขาเหนื่อยไหมเขาบอกว่าเหนื่อยมากเลยแต่บางครั้งเขาก็หลับเขาไม่รู้ว่า
อืม โอเค
นั่นแหละเขาหลับเห็นไหมหลับตาม
ง่วงแล้วง่วงแล้ว
ก็ไม่กวนกัน
มีแค่นี้ครับเราสรุปหน่อยวันนี้เราทำอะไรบ้าง
ก็สรุปก็ตอนเช้าก็ตื่นมาประมาณ9 โมง
<laughs> สรุปแค่ตอนที่เราถ่ายคลิปก็พอนะคือเราไปกินหมูกระทะกันมาครับ
อ๋อ
และ
ที่ใช่ใช่
เราก็เลยกลับมาส่งเพื่อนแล้วทีเนี้ยเราอยากที่จะแบบ
ย่อย
เดินย่อยนะครับ เราก็เลยเลือกที่จะถ่ายคลิป
ใช่ใช่
ราชมงคลในตอนกลางคืนนะฮะก็คือคลิปนี้นะครับเราถ่ายแค่สนามกีฬาใช่ไหมตอนกลางคืนถ้าแบบคลิปหน้าเนี่ยใครอยากให้แบบถ่ายตอนกลางคืนที่ไหน
แล้วก็ ใช่ใช่
อาจจะเป็นตึกบริหารหรือเปล่าตึกนาฏศิลป์หรือเปล่าอันนี้ก็ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะ โอเค ปิดคลิป
เดี๋ยว
ก็
แล้วเร็ว
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี
โอ้มาทางมืดพอดี
พอเขาบอกกันว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเว้ยควรที่จะเก็บเงินใช้อย่างประหยัดเข้าใจปะช่วงนี้เศรษฐกิจ
ครับ
very good
ดีใช่ไหม
ตายแล้วป่ะ
โอเค ปิดดีกว่า
เนี่ยไปแล้ว